สวัสดีครับ ถ้าหากจะพูดถึงเรื่องที่ว่าจีนเป็นผู้เข้ามาลงทุนรายใหญ่ที่สุดของลาว คนไทยหลายๆ คนก็อาจจะมองว่าจีนเข้ามาเอาประโยชน์อยู่ฝ่ายเดียว จะเข้ามาทำให้คนลาวเป็นพลเมืองชั้นสองทั้งๆที่อยู่ในประเทศของตัวเองบ้าง เป็นลักษณะทำนองนี้ ซึ่งการมองแบบนี้ก็คงจะไม่บอกว่าถูกหรือผิดนะครับ แต่ก็จะขอมองว่ามันเป็นการเพ่งเล็งจับจ้องไปในที่จุดเดียว ซึ่งมันเป็นจุดด้อย โดยไม่มองให้เห็นถึงภาพรวมนะครับ ซึ่งถ้าหากเราจะมองถึงเรื่องนี้แล้ว ลองเปรียบเทียบกันดู อีกประเทศหนึ่งก็คือเวียดนามที่เข้ามาในลาว ซึ่งเข้ามาก่อนหน้านี้แล้วหลายสิบปีแล้ว มันก็จะมองเหมือนว่าประเทศเวียดนามไม่ได้ให้อะไรกับประเทศลาว เหมือนกับที่จีนทำอยู่ตอนนี้เลยนะครับ เทียบกันไม่ได้เลย สิ่งที่เวียดนามทำ มันเหมือนกับว่าเป็นลักษณะกอบโกยอยู่ฝ่ายเดียวมากกว่า โดยที่ว่าชาวลาวได้ประโยชน์จากการทำธุรกิจ หรือว่าการเข้ามาลงทุนของชาวเวียดนามนั้นน้อยมากๆ ส่วนสาเหตุมาจากอะไรนั้น เราก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับ การเข้ามาของชาวเวียดนามนี้ก็มีอิทธิพลไปถึงการเล่าเรียนศึกษาของนักศึกษาของชาวลาวนะครับ โดยเมื่อก่อนลูกหลานเยาวชนของชาวลาวก็มักจะไปศึกษาเล่าเรียนที่ประเทศเวียดนาม ไปทั้งที่ได้รับทุนจากรัฐบาล โดยส่วนนี้จะเป็นส่วนมากนะครับ แล้วก็จากทุนของตัวเอง คนที่ไปด้วยทุนของตัวเองนี่ก็คงไปด้วยความที่ว่าเห็นเพื่อนไปแล้วกลับมาได้ดี ก็เลยไปเหมือนเขานะครับ เพราะว่าการไปศึกษาที่เวียดนามแล้วเรียนจบมา โอกาสที่จะได้ทำงานกับรัฐก็จะมีโอกาสมากกว่า คนที่จบมาจากประเทศอื่น หรือว่าแม้แต่ในประเทศลาวเองนะครับ ตรงจุดนี้เองก็จึงเป็นค่านิยมในการที่นักศึกษาลาวไปเรียนต่อที่ประเทศเวียดนาม โดยทั่วไปแล้วการไปศึกษาต่างประเทศ ก็ต้องการที่อยากจะให้ลูกหลานไปเล่าเรียนที่ในประเทศที่มีความเจริญ ระบบการศึกษาเป็นที่ยอมรับของนานาชาติ แต่ถ้าเรามองถึงประเทศเวียดนามแล้ว ไม่ได้ใกล้เคียงกับสิ่งที่พูดมาเลยนะครับ การที่ผู้ปกครองของเยาวชนชาวลาวส่งลูกหลานไปเรียนที่ประเทศเวียดนามนั้น ก็น่าจะมีเหตุผลพิเศษบางอย่างอยู่นะครับ แต่ว่าเรื่องเหล่านั้นก็กำลังจะกลายเป็นอดีตนะครับ เพราะในปัจจุบันนี้ความคิดของเยาวชนชาวลาวที่จะไปศึกษาต่างประเทศนั้นมุ่งไปที่ประเทศจีนครับ จากการที่ได้ดูคลิปของยูทูบเบอร์ชาวลาวที่เป็นน้องเยาวชนที่เพิ่งเรียนจบใหม่ๆนะครับ จบม.7 ของเราหรือว่าถ้าบ้านเราก็คงจะเป็นม.6 นั่นแหละครับ เขาก็จะมีการไปสัมภาษณ์เพื่อนๆของเขาเองในห้องเรียนของเขา ถามแต่ละคนว่าถ้าได้ไปเรียนต่อต่างประเทศ อยากจะไปเรียนต่อที่ไหน ส่วนใหญ่นะครับเกือบทั้งหมดตอบว่าอยากจะไปเรียนต่อที่จีน แล้วก็มีบางคนตอบว่าอยากจะมาเรียนต่อที่ประเทศไทย สิ่งนี้แหละครับที่เป็นเครื่องยืนยันว่าทิศทางการไปเรียนต่อต่างประเทศนั้น มุ่งไปที่จีนแล้วในตอนนี้ สาเหตุของการที่เขาอยากจะไปเรียนที่จีนนั้นก็เพราะว่าเขาเห็นตัวอย่างที่ดีครับ คนที่ไปเรียนที่จีนแล้วกลับมานั้น ก็มักจะได้ทำงานกับบริษัทจีนในลาวนั่นแหละครับ เงินเดือนค่าตอบแทนของบริษัทจีนในลาวนั้นก็ดูจะสูงมากกว่าจากประเทศอื่นๆนะครับ แล้วก็รวมถึงเรื่องที่ว่าจีนเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ที่สุดของลาว นั่นก็เป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดครับ ก็ไม่เฉพาะแค่บริษัทจีนที่อยู่ในลาวนะครับ คนลาวที่ไปเรียนต่อที่ประเทศจีนแล้วก็ทำงานที่ประเทศจีนก็มีอีกเยอะแยะมากมาย ไปแล้วก็ได้ดีทั้งนั้นเมื่อกลับบ้านมา คนที่ทำงานที่ประเทศจีนนั่นแหละครับ กลับมาให้คนที่อยู่ภายในประเทศได้เห็นเป็นตัวอย่างว่าไปแล้วอ๋อนี่ได้ดี มีเงินเดือนสูงๆ แล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เอามาอวด เอามาให้คนในครอบครัวได้เห็นว่าไปแล้วได้อะไรเยอะแยะมากมายกลับมา เมื่อน้องเห็นพี่ได้แบบนั้น น้องก็จะมีความคิดว่าอยากจะไปทำเหมือนพี่บ้าง ก็ไม่เฉพาะแค่คนในครอบครัวนะครับ คนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเขาก็มองเห็นเขาก็อยากจะเอาตามอย่างบ้าง นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำให้เยาวชนชาวลาว เปลี่ยนทิศทางจะไปเรียนต่อที่จีนกันมากขึ้นครับ ประกอบกับประเทศจีน เขาก็กำลังสร้างซอฟต์พาวเวอร์ของเขาหรือว่าอิทธิพลทางวัฒนธรรม ก็มีการให้ทุนแก่ประเทศลาวเนี่ยจำนวนมากนะครับในแต่ละปี โดยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ นักศึกษาชาวลาวไปเรียนต่อที่ประเทศจีน เป็นข้อมูลคร่าวๆก็ประมาณปีละ 2,000 คน พวกที่จบจากประเทศจีนพวกนี้ก็จะทำงานกับบริษัทจีนทั้งในลาวแล้วก็ในประเทศจีนนะครับ ค่าตอบแทนจะสูงเป็น 3-4 เท่าของค่าตอบแทนทั่วๆไปในลาวนะครับ ส่วนคนที่ไปเรียนต่อที่เวียดนาม ก็คงจะมีโอกาสได้ทำงานกับรัฐ นั่นก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องรายได้ การทำงานกับบริษัทจีนนี่ก็จะให้ผลตอบแทนที่สูงกว่า อย่างที่ว่ามานั่นแหละครับ 3-4 เท่า น้องๆนักเรียนเขาก็คงจะคำนวณดูแล้วล่ะครับว่า การจะทำงานกับรัฐ หรือว่าอยากจะได้รายได้ที่เราเห็นอยู่แล้ว สูงกว่า 3-4 เท่า อย่างไหนมันดีกว่า ก็เป็นคำตอบนะครับ ที่เขาเลือกไปเรียนที่จีน ส่วนเรื่องการเข้ามาลงทุนของบริษัทจีนในลาวนั้น หากเราตัดอคติออกไป ไม่มองแค่จุดเดียวที่มองว่าถูกเอารัดเอาเปรียบยังไงสารพัดสารเพนั่นออกไป แล้วพูดถึงผลประโยชน์นะครับ สินค้าจีนที่บอกว่าเข้ามาขายในลาวเยอะๆ เป็นสินค้าที่เหมาะสมกับราคานะครับ ประชาชนทั่วไปสามารถจับต้องได้ สามารถที่จะซื้อหาเอามาทำเป็นเครื่องมือประกอบอาชีพ สร้างเศรษฐกิจให้หมุนเวียนในประเทศ อันนี้ก็เป็นข้อดีเห็นๆที่มองเห็นได้แล้วนะครับ ต่อมาเมื่อเขามาลงทุนในประเทศลาวเขาก็ต้องจ้างคนลาวนั่นแหละครับ เงินเดือนของคนลาวที่ได้ก็มักจะสูงกว่าบริษัททั่วไปในลาว อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่ง ที่เราไม่ควรจะมองข้ามครับ การลงทุนของบริษัทจีนก็จะทำให้เกิดอาชีพใหม่ๆ เกิดขึ้นตามมา ที่เป็นอาชีพมารองรับการลงทุนของเงินทุนจีนนั่นแหละครับ อย่างเช่น ชาวจีนเข้ามาปลูกกล้วย ปลูกทุเรียน เขาก็ต้องจ้างคนงานมาดูแลสวนเหล่านั้น จ้างรถขนส่งผลผลิต แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างครับ ที่เกี่ยวกับการงานของเขา นี่ยังไม่นับรวมการมองเห็นโอกาสใหม่ ๆ จากสิ่งใหม่ ๆ ที่ชาวจีนนำเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ